สวัสดีแฟนคลับเอซททุกท่านครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเวินอบิเชียวครับท่านนี้ครับาชมบรรยากาศครับพี่น้องอยากาตายไปเลยโอซิมัสมัคยัต้องกานี้สมักไ่จแต่ตอนนี้นักร้องเต็มแล้วขออนุญาตนะครับตอนนี้เต็มพื้นที่ครับพี่น้องย้ไปได้ชนรเลยนีย้ายชนได้นไป ห้วยหมอรักเด็กรับ้นหมอเหล่ที่แหล่ใส่กล่องก็ได้ด้วยเหล่ใส่กล่องขอฟักในสันขอฟังแบบแหล่ใส่กลองในสันเอาเออเอามึงแหล่รอดผู้เหล่แล้วฮะมึงเอายังดอก็ว่ามึงแหล่ตัมือเว้นเลยอมาวามา่มาวแต่แต่ที่เหล่แบบใส่กล่องเนี่ยฮัีโน้อง เดี๋ยวนี้เห็ดสองกงล้าครับสาวน่อย้ฝากกอพีนาตังูน้ำดีครับตีัดดีครับยไม่ต่างกันภายต้กันเินน้องอลจหน่อยเห็ดสองกงได้เด็ดปีนี้บีธรรมดาคับซิลปกินคืองเสียงปอต่างกันเลยฝากกันตอนนี้เรีกนูสะพานพระรามเก่ากรุงเทพกรุงสองสารพัดยูนิยทีอนของนักดีและตอนนี้เังมสองกงเร่ะแชลมอยู่ข้างหลัง เทีนงี yeah, ่ยมแล้เ่ัสเนี่ยเขาอยู่ขงนเห็นอยู่ข้างในหนักเรื่องขายเอาาไปข้างในเราได้แล้วก็ไปออกกันเลยข้างเข่าข้ังงล่ะตรงนี้เนี่ยลเดี้ยวทัางเรายังข้างเขากูจะแสดงนแ้มั้แต่มันคืออยู่ได้นะจะแสดงอปกแค่ัคือคือคืแต่กังนี้ตอนนี้ขาดูคือเสียงคนขาดเสียงค้นภาคกันนี่นะอันนายกดาวกูดีดีดาวมาจากไหนอีพ่า อแบบเสียงใหญ่ๆครับเสียงใหญ่ๆค่ะวันดีพี่น้องชาชนเป็นไงสบายดีกันทุกคนปาได้ขอความบอกเรื่องเงินหมื่นน่ะได้ยังบอกอะไรนำบัตรคนจนนำบัตรคนจนไม่เชื่อโอ้เดี๋ยววัตถุเปลืองหัวเดียวไล่ไล่ไล่ถามถามไล่ เยงมือนสางไมีะบานคนจนกับคน้อิดป่นก้นมืกับบาได้เห็นหน้ามึงแล้วได้ได้กูรกีดียู่ีบเบิ้งดูหมอเน่ยขาเสียเงินมือนยวันรอได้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 สยเเดือนไดครับสนนาพละสนาจตงสียได้ต้องการแบบเสียงใหญ่พูดเป็นเรื่องเป็นราวให้หน่อยครับเออผักหนังผักละครเออไทยปรุใจสด ใหเซอหโดยขบ,บอสขบ,บอส,บบอสนันนแดนอเริกาตา้ลูกน้ปาปอเมซอยังมีมกอลิล่าทีู่กติดำมาหาคิดภาษาของกอริลารารรา่านแหลงกอลิล่ากลุ่มนี้ออกล่าหายือ่อเพื่อมามาทาชีวิตเหลือน้อยทีสับกอลิล่ากอลิล่านี้เมื่อถึงฤดูการผสมพันธุ์ก็จะแหวกขาตัวเดียวตัวผู้จะรอ้อง กอริล่าเนี่ยเป็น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 ลิงใช่ไหมใช่ใเป็นลิงเพื่อจะหาตัวมยาบำรุงสมพันธุ์บางวันกอริล่ากลุ่มนี้วรไนแล้วถูกตำรวาจับเสือกินต้องไอ้กอริล่าเนี่ยเขาจะอยู่ที่ป่าในซอนไม่ใช่เหรอใช่ใช่แต่เพื่อเป็นดนตรีให้ว่ะเออว่ะเว้ยมันตเป็นเรื่องจัง ที่ลาจัดหรือแหลมทองการแพทย์เกิดเมื่อวันที่5สิงหาคมพุทธศักราช2492สิริอายุ75ปีในขณะที่เขาจะมีชีวิตอยู่เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวและดวที่ตนช่วยเหลือสังคมด้วยปาบางครั้งแหลมทองการแพทย์ชอบจุดป้องไฟเมากเดินสายเป็นบรรยากาศรอบๆครับเนนันอง่นเอแนี้กูชอบเลยจะได้แหลม่งยั กูเรียดี่เป็นงัดอาชีพเว้มันวันเป็นงานแบบจ้าขาหมอนางก็ต้งเป็นแบบนี้อ้านงาดตัวเล็กน่ะจักเป็นผู้ใเหล่น่ะอาขาแหลมเหมเาแหลมรถมาปีนี้มันเข่ากันเลยหนางอด้านอดทางล่างก็มีครับพี่น้างกัง่เลืแบบนี้พ่อช้แปีแล้วข้าวขึนัขาวนางม่หอดีครับหอเจ้าร้านผ้า

จากข้างลังแ้กลาล่าไสตามไปโอีงา่แมพ้บกพใจไนมาเพื่อสางูเคยสู้ขวญแต่้าคนมเนก็ได้สู้ขวัญใสูขวัญเคยแย่ทรงนี้ย้ําคนใเมือนี้พบกพุใจปื้มนีดีหย่ทงนี้ยงเด่กาันอ้จะไปไหนบ่จะบอคง จะมไม่บอกข้าเลยเ้ยาวจ้ามาท่มเออยู่นอเช่มขางเพื่ออย่างเด็กลิงเจ้าในดูจะงไงก็เหมือนดีวิยามาลวเป่ยนใล่องไปเน่ปีี่นักผาก่นะิมิตเยเนทไมมาอดปลอดทำไมกูจะไม่เลียยังไม่ตายเลยมเลี่ยงใจยพ่ายักตายแต่ว่ามันน่าเกลียดมันจะเป็นอะไรมันจไม่เหมาะสมกูอ่านประวัติใตอนนี้ไมแล้มึงตายอีลีแล้วแหละ มืดมื้อเผามืจิตบดอั้นประวัติแเนเพราะว่าเธออัานประวัติมันนั่นมึงก็เลยเผาปรวัติประวัติมือเงาือสีเงาเงาจะไดเนี้ยมันอบทิพยเป็นแังไหย่นใจตอนนี้อายุเจดสิ้าใช่ไหมคุณประกาศมึงม่ต้องย่านใอกอยูได้อีกโดนยูนี่เจ็ดสิบ้าน่นั่นมึงอยู่ได้อีกสองปีคุณแอบยูหลายกว่านั้น ัพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเสมอกับพี่น้องกันขอบคุณที่ติดตามด้วยทขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องขอให้พ hmm. no, mm ่อกันไม่คิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ